สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายภูผาพังโบวี่ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผม FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ครับผมพลายภูผาเราจะนอนตื่นสายนิดๆครับ อยู่ที่ป่าไม้ใหญ่นะครับผม เนาะ ให้เบิ่งครับ นอนแบบสบายใจเลยครับผม นอนเป็นตาม่วนแฮงครับ พลายภูผาครับ กินแซ่บนอนม่วนครับ นี่แหละพี่น้อง กินแซ่บนอนม่วนครับ บรรยากาศฝนตกได้พี่น้องครับนี่ ครับ ฝนตกครับ เช้าๆ ครับผม เพิ่นว่าพายุเข้าครับ พายุเข้าอีหลีครับผม ว่า 18 ฮอดเท่าใดครับ ฮอด 20 บ่ ครับ นอนวีหูอุบับอุบับอยู่ครับผม หญ้าก็ดีหลายพี่น้อง มาเบิ่งครับผม ครับ นี่เป็นหญ้าครับ หญ้าป่าไม้ธรรมชาตินะครับเด้อครับ สมุนไพรครับ นอนแซ่บนอนนัว ครับ นอนเต็มที่ครับผม พลายภูผาครับ คนอ้วนก็เว้าบ่ค่อยเก่งเด้อพี่น้องเอ้ย นอนดีหลายครับ เดี๋ยวพา FC มาเบิ่งใกล้ๆ ครับ เมื่อคืนกินหญ้าอยู่ครับ ภูผานอนม่วนบ่ครับ บ่กล้าเว้าดังครับพี่น้อง ย้านเพิ่นตื่น เดี๋ยวสิรบกวนเพิ่น นอนดีหลายครับผมพี่น้องเอ้ย ฝนตกนะครับ นอนกลางฝนตกครับ ครับเป็นป่าหญ้าครับนี่ หญ้างามเลยพี่น้องแนมเบิ่ง นี่ ครับ นี่ครับ ไม้ หลายก็หลายครับ อาหารหลากหลายอย่างครับผม มื้อนี้ก็สิเว้าดังบ่แน่จักหน่อยหนึ่งบ่ได้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวภูผาเพิ่นสิหาว่ารบกวนเพิ่นครับ ก็เลยเว้าดังบ่ได้ครับ พู้นนอนอยู่บูบๆอยู่พี่น้อง ภูผาเอ้ยนอนม่วนบ่ เดี๋ยวซูมให้พี่น้องเบิ่งครับ คือนอนม่วนครับพี่น้อง แจ้งให้ลูกเอ้ยลูกเอ้ยภูผาเอ้ย มันแจ้งแล้วมันแจ้งแล้วหล่าเอ้ยบ่อยากอายคนติ หล่าตื่นตื่นตื่น บ่อยากอายคนบ่หล่า มันแจ้งแล้ว ครับเป็นนี่นะครับความสุขของ เด็กน้อยนะครับเด้อภูผาก็ส่ำเด็กน้อยแหละครับผมพี่น้องเขาว่าอายุบ่ทันได้ฮอด10ปีกว่าครับ อายุบ่ทันได้เป็นบ่าวเป็นหนุ่มเป็นแน่นครับผม อายุเพิ่นกำลัง7-8ปีนี่แหละครับผม วัยกำลังอยู่กำลังกินครับพี่น้อง วัยภูผาเรานี่ครับผม นอน นอนหลับได้พี่น้องบ่แม่นว่านอนเล่นนะครับนี่ ภูผาเราครับนอนหลับเลยครับ บ่ได้ว่านอนเล่นนะครับ FC ภูผาเรานี่หลับหลับอีหลีครับ หลับอีหลีครับบ่แม่นว่าหลับเล่นครับ นอนดีหลาย FC บางท่านก็อาจสิตกใจเนาะครับเนาะว่าภูผาเป็นหยังคือนอน พี่น้องสิลุกแล้ว ครับบางท่านก็อาจสิตกใจครับว่าภูผาเป็นหยังคือนอนครับภูผาเรามื้อนี้นอนตื่นสายครับผม ภูผานอนตื่นสายครับพี่น้อง เพราะว่า ฝนตกพร้อมเราก็นอนดีนอนม่วน พู้นน่ะวีหูวีหางบึบๆอยู่พี่น้องเอ้ย ครับ FC บ่ต้องตกใจเลยครับเด้อครับ ภูผา เพิ่นนอนหลับอีหลีครับผม มื้อนี้ก็อาจสิเว้าดังบ่ได้ครับเพราะว่าย้านเพิ่นตื่น ย้านรบกวนภูผาครับ พี่น้อง ตื่นแล้วพี่น้อง ตื่นแล้วตื่นครับเริ่มตื่น ยังวีหูบุบๆอยู่ครับผม กินแซ่บนอนม่วนนี่แหละครับเพิ่นว่า เมื่อคืนก็ได้กินอาหารเป็นไม้เนาะครับผมเป็นไม้ท่อน ทั้งหญ้ากับแก้ หญ้านาฬิกาครับผม ภาษาอีสานเขาเอิ้นกันจั่งซี้ครับแต่ว่าภาษา ไทยเราก็คนอ้วนก็สิบ่ค่อยเว้าเป็นนะครับพี่น้องคนไทยอยู่ครับแต่ว่าเว้าบ่ค่อยชัดครับผม <laughs> เว้าภาษาอีสานมากกว่าครับ หานอนดีอีหลีพี่น้อง ยามเว็นนี่ลางมื้อก็แม่นว่าเงียบๆคนนี่ก็นอนจั่งซี้แหละครับผม วีหูดังปึ๊บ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 อยู่ เอาแล้วพี่น้องตื่นแล้วครับตื่นแล้ว ครับ ตื่นแล้วตื่นแล้วครับตื่นแล้วครับ ตื่นแล้วโอ้ตื่นแล้วครับผมพี่น้อง นอนดีแต่ลูกเอ้ย นี่ ซ้ำสร้างเผือกแล้วครับผม <laughs> ขี้ตมขี้ดอนครับ ครับเล่นแบบสบายๆครับ แบบธรรมชาติครับผม นี่ ครับ ความน่ารัก ความเอ็นดูของภูผาเฮาครับผม ฮักหลายครับ คนอ้วนเห็นเพิ่นบ่อิ่มบ่ได้นะครับผม ต้องให้อิ่มครับ เพราะว่าผมฮักช้างหลายครับพี่น้อง ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากพี่น้อง FC ไว้ทุกคนนะครับเด้อ ฝากไว้นำอ้อมอกอ้อมใจกับพี่น้อง FC นำครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้กับคนอ้วนนำเด้อครับ ขอบคุณครับ